ดวงชีวันโกรธเคืองฉันเรื่องอะไรจ๊ะ
มาทำไม ออกไปให้ไกลดีกว่า
อรไทยฉันมีผิดใดเล่านาง
อย่ามาพูดจาถอยไปถอยไปให้ไกลตัวฉัน
งอนจริงๆพี่มาง้อยิงจริงน้อง
มีคนรอออกไปง้อเขาเถิดนั้น
ดวงชีวีรักเธอไม่มีแปรผัน
เบื่อคำรำพันทุกวันทุกวันจนฉันระอา
อย่าโกรธเคืองเชิญหันหน้ามาฟัง ไม่มีปิดบังโปรดฟังเถิดนะ
ดูสิดูนี่ใครเขาให้มา ขอถามทีว่าผ้านี้ของใคร
ตอนกลางวันหยุดงานฉันผ่านไปเห็นเข้า
จ้ะแล้วไง
พอตอนเย็นก็เลยซื้อเอามาให้นะจ๊ะโธ่
อ๋อดีจริง สวยจังนี่เธอขอบใจ แต่ยังอะไรช้ำใจช้ำใจใครเห็นใจเรา
อ้าวเป็นอะไรเหตุใดร้องไห้ใครทำละจ๊ะ
จงฟังคำก็เธอนี่ทำให้เศร้า
แม่งามสามเชยรักเธอไม่เคยให้เหงา
อกตรมสมเศร้าเพราะเราเก่าไปไม่งาม
รักรักรักพี่ยังรักอยู่เสมอนะจ๊ะ
อุ้ยเพอเพอเพออย่ามาละเมอเพอปลาม
แม่งามสามวัยถึงจะเก่าไปก็ยังงามนะ
อย่ามาลวนลามเพราะเธอคิดตามพาช้ำดวงใจ
เหตุใดจึงเคืองฉันเรื่องอะไรกัน แม่ชื่นชีวันบอกกันหน่อยได้ไหม
ดูสิดูนี่จดหมายผู้ใด ฉันค้นมาได้ใต้หมอนของคุณ
ลายมือเธอที่เธอเขียนตอบกับฉันน่ะ
เหรอ
เขียนมานานวันตั้ง10 ปีไม่ควรเคืองคุณยังเป็นนักเรียนนะ
อ๋อ คงเป็นจริงลองขอก็เครื่องคุณโปรดจงการุณนะคุณนะคุณ
สิ้นเคราะห์ไปทีกลับบ้านเถอะ
จ้ะ อ๋อเย็นวันวันเลิกงานแล้วหลบไปไหน ทำอะไรกลับมาถึงบ้านตี 4เนี่ย
ก็งานมันรุมสุมมีมากมายเต็มที่ ต้องตรวจบัญชีงบดุลค้างปีบวกลบคูณหาร
อ๋อจ้ะ
แม้เจอพอดีสวัสดีครับนี่จดหมายฮะ
มาทำไมแล้ว
อ้าวเจ้านายใช้มาเจอนานน่ะ เป็นอะไรถึงจึงไม่ไปทำงาน ตั้ง10 กว่าวันเสียงานเสียการเชิญชี้แจงไป
อ๋อไม่ไปทำงานแท้แน่จริงๆต้องติดผู้หญิงแน่จริงใช่ไหม ดูสิดูนี่ นั่นสิอะไร
โอ้ลิปสติก
ลิปสติกดวงใหญ่ใช่ไหมคนดี
จงฟัง
อุ้ยไม่ฟังทุกอย่างเลยเห็น
โอ้ใจเย็นๆนะห้องแอร์ห้องแอร์ด้วย
ไม่เย็นแล้วล่ะคุณพี่
โทษแม่ศรีสุดาขอโทษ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 
ไม่ต้องพูดจาพาที อยากตอบคนดี
ขอทีนะครับ
เอาสิ
อะไรฮะ
เอาสักทีเอาสักทีก่อน
ทำไม
ทำอะไรฮะ
เอาสักทีเอาสักที
ทำไม
ยืนดีๆยืนดีๆ
ผมเอาจดหมายมาส่งให้เฉยๆนี่พี่สมศักดิ์เทพานนท์นี่ไหมใช่ป่ะฮะเนี่ย แล้วทำไมต้อง
นี่มัน เขากำลังทำอะไรกันอยู่ก็โธ่บอกได้บอกได้
นี่ใช่ไหมคนนี้ใช่ไหมที่ยุยงดีใช่ไหม
นี่ คนเนี้ย ใช่ใช่แล้ว
ต้องตบให้เจ็บ
อ๋อมีโดนตบด้วยเหรอฮะ
คุณแหละเป็นตัวการยุยงส่งเสริม
ตามเพลงตามเพลงนะ
แหมหล่อๆนี่ชักจะตบไม่ลงแต่ไม่ได้ไม่ได้ต้องตบตามเพลง
นะ ผมมาตบพี่สมศักดิ์ดีกว่า
ระวังไว้ดีค่ะอยากตบคนดี
<laughs> ขอทีนะครับ
เอาสิเป็นไร
โอ้
โอ้ยโธ่
ย โอ้โห
โธ่ นี่เดี๋ยว
ทำไม
เนี่ยยังรูปอย่างเงี้ยเหรอโอ้ยโอ้ยโธ่
นี่พี่ นี่ลายมือขาดนะลายมือขาดนะเมื่อกี้ซัดซะเต็มเหนียวเลย
ฮะ
เต็มเหนียวเลย
ที่พี่เห็นยืนอยู่เนี่ยนี่กระเด็นไปถึงนอน แล้วก็เดินกลับมายืนที่เดิม
กระดอน
นี่ดูบวมเลยสมศักดิ์ด้วยเนี่ยบวมเลยเนี่ย
โอ้โห
แหมบวกเอาสักทีเอาสักทีดีไหมโอ้โธ่รูปอย่างเงี้ยเงี้ยมาโธ่เอ้ยตอนจบเนี่ยต้องตบผม
จ้ะ
เอาอย่างเงี้ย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 
เมื่อกี้เนี่ยเหรอ เมื่อกี้มันแรงไป เรามันกันเองต้องค่อยกว่านั้นพี่สมศักดิ์ไม่ใช่คนอื่นคนไกลมันต้องค่อย
เดี๋ยว ทำไมง้างยาวนะล่ะ
ทำไม ยาวไปอีกเหรอ
เอาสั้นๆที่สั้นๆเอาสั้นๆ
ยาวเนี่ยนะพี่สมศักดิ์นะกว่าจะมาถึงเนี่ยมันเบาแต่สั้นๆนะมันมั่นคงนะ
มันคงอีกแล้ว
เอายังไงฮะ
เอาไงเอาไง
มันคงอีกก็ไม่ต้อง
เอาเบาเบาเบาเราหัวกันเราหัวกันนะไม่ใช่คนอื่นคนไกลอ่ะตบซะหน่อยนะตามธรรมเนียมหรือจะไม่ตบดีไม่ได้เดี๋ยวเพลงไม่จบตบดีกว่านะ
เอาหัวกันหัวก่อนนะ ไป
อยากตบคนดีก็ตีสักทีอย่าหนีเลยคุณจะจะจะ
อัจ จ้า
นี
โอ้ย
่